นะครับ นี่คือการสาธิตให้ท่านดูว่า มันเป็นยังไงนะครับ นี่เห็นไหมเนี่ย นี่ ใช้เลเซอร์ anti drone นะครับ เนี่ยมันจะเตือนเลยนะครับ เนี่ย นะครับ เวลาส่อง anti drone คุณส่องนี่เลเซอร์ขนาด 40,000 มิลลิวัตต์นะครับ 50,000 มิลลิวัตต์นะครับ ว่าแต่ละอันเนี่ยแสงมันจะพุ่งแรงประมาณไหนชี้เป้าได้นะครับตัวเนี้ยประมาณนี้นะครับ ส่อง anti drone ปุ๊บแสงมันสว่างเห็นไหมเนี่ยมันจะสว่างแวบๆทำให้โดรนเสียหลักนะครับ ถ้าส่องนานๆทำให้กล้องมันเสียนะครับ เห็นไหม เนี่ยสัญญาณมันจะหายพอส่องมาปุ๊บเนี่ยมันจะ anti drone นะครับเนี่ยส่องไปที่ตามันเนี่ย เห็นไหม ไหมอย่างตัวโดรนนะครับ เราจะส่องชี้เป้านะครับ เห็นไหมนี่ เห็นไหม นี่ ว่าโดรนมันอยู่ตรงนี้อยู่นี้นะครับ นี่คือการสาธิตให้ท่านดูว่า มันเป็นยังไงนะครับ นี่เห็นไหมเนี่ย นี่ ใช้เลเซอร์ anti drone นะครับ เลเซอร์ anti drone